อ่า อันนี้นะครับสำหรับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า ตอนที่หนึ่ง เขาให้เขียนแต่ละข้อในรูปประโยคสัญลักษณ์นะครับ อ่า ก็คือให้เขียนอยู่ในรูปแบบ for all for some อะไรอย่างนี้ อ่า ข้อแรก จำนวนเต็มทุกจำนวน เป็นจำนวนจริง อ่า มาดูกัน จำนวนเต็มทุกจำนวน เราคือเราให้เขียนแบบนี้ <coughs> จำนวนเต็มทุกจำนวนใช่ไหมทุกจำนวนก็แปลว่า เอามาดูกันก่อน เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่า for all for all ก็ ย่อมาจาก ทั้งหมด อันนี้ เครื่องหมายคำนี้เขาเรียกว่า for some <coughs> บาง some ก็แปลว่าบาง บางจำนวน อย่างเช่นสมมติ for all x แปลว่า x ทั้งหมด for some y แปลว่า สำหรับ x ทั้งหมดมี y บางตัว อ่า ประมาณนี้ <coughs> อ่า เรามาดูข้อแรกกันก่อน จำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวนจริง จำนวนเต็มทุกจำนวน อ่า สมมติเราให้ x เป็นจำนวน x เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ สมมติเราให้ x เป็นจำนวนแล้วกัน ให้ x เป็นจำนวน นะ อ่ะ จำนวนเต็มทุกจำนวนแสดงว่า for all x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม นะ อันนี้คือ for all x <coughs> ก็คือ x ทั้งหมดที่ x เป็นจำนวนเต็มก็คือ x จำนวนเต็ม x ทุกจำนวนนั่นแหละ อ่า เป็นจำนวนจริง อ่า อันนี้นะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือ สำหรับ x ทุกจำนวนที่เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนจริง เหมือนกันก็คือจำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวนจริง อ่า คืออันนี้นะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ผ่านนะครับ <coughs> อ่า ต่อไปข้อที่สอง จำนวนตรรกยะแต่ละจำนวนคูณกับหนึ่งแล้วได้เท่ากับจำนวนนั้น อ่า จำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะแต่ละจำนวนคูณกับหนึ่ง แล้วได้จำนวนนั้น อ่า เรามาเขียนให้อยู่ในรูปง่ายๆกัน แต่ละจำนวน แต่ละจำนวนก็แปลว่าทุกจำนวนต้องมีถูกไหม for all x ให้ x เป็นจำนวนเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ x เป็นจำนวนตรรกยะ อ่า <coughs> จำ จำนวนตรรกยะแต่ในจำนวนนะครับขอโทษที จำนวนตรรกยะแต่ละจำนวนคูณกับหนึ่งแล้วได้เท่ากับจำนวนนั้น x เป็นจำนวนตรรกยะเมื่อ x คูณกับหนึ่งเท่ากับ x ก็คือหมายความว่าสำหรับแต่ละ x ก็คือ x ทุกตัวเนี่ย ซึ่ง x เป็นจำนวนตรรกยะเนี่ยแล้ว เมื่อ x คูณกับหนึ่งจะได้ x เองก็คือได้จำนวนตรรกยะตัวเดิมอ่ะอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนได้อ่ะค่อยๆดูนะครับ ต้องค่อยๆทำอันนี้ <coughs> ผ่านนะ อ่ะต่อไปข้อที่สาม มีจำนวนจริงมี มีนี่ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดแสดงว่ามีก็คือ for some แปลว่ามีมี for some x มีจำนวนจริง x อ่าซึ่ง x กำลังสองเท่ากับสอง ก็คือมีจำนวนจริง x ซึ่ง x เป็นสมาชิกของ r อ่าหมายถึงว่ามี x บางตัวซึ่ง x เนี่ยเป็นจำนวนจริง ซึ่ง x กำลังสองเท่ากับสอง อ่าอันนี้ตรงตัวเลยก็คือ for some คือมีมี x มี x เป็นสมาชิกของ r คือมีจำนวนจริง x ซึ่ง x กำลังสองเท่ากับสอง อ่าอ่านะครับ <coughs> ต่อไปข้อที่สี่ มีจำนวน x บางจำนวน absolute x บวกหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง มีอีกแล้วมีมี จริง x บางจำนวนบางด้วยเนี่ยทั้งมีทั้งบางเลย แสดงว่า for some x ก็คือมี x ซึ่ง x เนี่ย เป็นจำนวนจริงใช่ไหม ก็คือ x เป็นสมาชิกของ r ซึ่ง f x บวกหนึ่ง น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง อันนี้เราไม่ได้หาค่าความจริงนะเราแค่เขียนประโยคสัญลักษณ์เฉยๆก็คือมี x ที่เป็นจำนวนจริง ที่ทำให้ absolute x บวกหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง อ่าอันนี้แค่ <coughs> เป็นสัญลักษณ์เฉยๆนะครับอ่า ก็คือมีกับบางเนี่ยบางจำนวนคือนี้คือมีแค่เพียงมีเท่านั้นไม่ใช่ for all for all คือต้องทั้งหมด นะอันนี้เข้าใจนะครับ อ่าต่อไปข้อห้ามีอีกแล้วมีจำนวนจริง x บางจำนวนจริง x บางจำนวน ก็คือ อ่าสำหรับ y ทุกจำนวน สำหรับสำหรับ y ทุกจำนวน x y เท่ากับศูนย์ อ่ะเรามาค่อยๆทำมีจำนวนจริง x บางจำนวนแสดงว่า มี x บางจำนวน สำหรับ y ทุกจำนวนแปลว่า y ทุกจำนวนจะมี x ถูกไหม อ่ สำหรับจำนวนจริง y ก็แสดงว่าหมายความว่ามี x บางตัวเนี่ยสำหรับทุกตัวของ y อย่างเช่นสมมติ สมมติ x เป็นหนึ่งแล้ว y เป็นอะไรก็ได้ใช้ได้หมดเลยอันนี้เขาเรียกว่า มี x บางจำนวนสำหรับจำนวนจริง y ทุกจำนวนอ่า อันนี้เขาบอกว่ามีจำนวนจริง x บางจำนวนอันนี้บางจำนวนของ x ซึ่ง x เนี่ยเป็นจำนวนจริงใช่ไหม แล้วก็ y เป็นจำนวนจริงด้วยเหมือนกัน ถูกไหมครับ อ่า ทีนี้ เรารู้ว่า x เป็นจำนวนจริง y เป็นจำนวนจริงก็คืออันนี้จะอ่านได้ว่ามี x บางจำนวนสำหรับ y ทุกจำนวน ซึ่ง <coughs> ซึ่งเนี่ย ซึ่ง x y เท่ากับศูนย์ ใช้เครื่องหมายนี้ก็ได้นะมันไม่มีอะไรมันเหมือนกัน เป็นเครื่องหมายที่แบบบอกขั้นเฉยๆว่าซึ่งอันนี้เป็นซึ่งซึ่ง x y เท่ากับศูนย์ ก็ไม่มีอะไรจะใช้ท่าแล้วก็ได้เหมือนกัน อ่ะอันนี้สำหรับข้อสองมี x บางจำนวนสำหรับทุกจำนวนของ y ซึ่ง x เป็นสมาชิกของจำนวนจริงและ y เป็นสมาชิกของจำนวนจริงทำให้ x y เท่ากับศูนย์ นะครับอันนี้ข้อที่ห้า <coughs> อ่าต่อไปข้อที่หก <coughs> อ่าสำหรับข้อที่หก สำหรับจำนวนจริง x และ y ทุกจำนวน x บวก y เท่ากับ y บวก x นี่สำหรับจำนวนจริง x และ y ทุกจำนวนแสดงว่า ทุก x ทุก y นะทุก x ทุก y ซึ่ง x กับ y เป็นสมาชิกของจำนวนจริงคือ r r เป็นสมาชิกของจำนวนจริง คือ r โอเคนะครับ แล้วซึ่ง x บวก y เนี่ยเท่ากับ y บวก x อ่าอันนี้ก็เป็นสมบัติการสลับที่ของการบวก นะครับ สมบัติการสลับที่ของการบวก นะสมบัติการสลับที่ธรรมดา อ่านี่คือสำหรับจำนวนจริง x ทุกจำนวนแล้วก็ y ทุกจำนวนทำให้ x บวก y แล้วก็ y บวก x เนี่ยเป็นความจริงนะ นะครับอันนี้เข้าใจนะ อ่าต่อไป สำหรับจำนวนจริง x ทุกจำนวนมีจำนวนจริง y บางจำนวนซึ่ง x กำลังสอง y เท่ากับ x กำลังสอง อันนี้สำหรับจริง x ทุกจำนวนมีจริง y บางจำนวนก็คือสำหรับจริง x นี่ for all x คือ x ทุกจำนวน มี y บางจำนวน ซึ่ง ซึ่ง x กำลังสอง y เท่ากับ x กำลังสอง อ่า จริงๆเราไม่ต้องเขียนจำนวนจริงก็ได้ เพราะว่า ถ้าเราเขียนนี้เรารู้อยู่แล้ว เราถือว่ารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นจำนวนจริงนะครับ เราอาจจะเขียนก็ได้ ก็จะเป็น for all x for some y สำหรับ x y เป็นสมาชิกของจำนวนจริง ซึ่ง x กำลังสอง y เท่ากับ x กำลังสอง นะครับ ก็คือ มีอ่าสำหรับ x ทุกจำนวน มี y บางจำนวนที่ทำให้ x กำลังสอง y เท่ากับ x กำลังสอง อืม นะครับ อ่า ต่อไปข้อที่แปด มีจำนวนจริง x และ y บางจำนวน x บวก y เท่ากับสอง มีจำนวนจริง x และ y ก็คือ มีจำนวนจริง x และก็มีจำนวนจริง y ซึ่ง x กับ y เป็นจำนวนจริง ซึ่ง x บวก y เท่ากับสอง อันนี้คือมี x มี y ที่เป็นจำนวนจริง ที่ทำให้ x บวก y เท่ากับสองนะ อันนี้ข้อแปดนะครับ ก็คืออันนี้คือมีแต่ละอันก็มีหมดเลย อ่ะต่อไปมาดูข้อเก้า ไม่ว่า x และ y เป็นจำนวนจริงใดๆก็ตาม จะได้ว่า x บวก y น้อยกว่าห้า อ่า ไม่ว่า ใดๆก็ตามเนี่ยคำว่าใดๆก็ตามแปลว่าเป็นอะไรก็ได้แสดงว่า for all x for all y ไม่ว่า x และ y เป็นจำนวนจริงใดๆก็ตาม จะได้ว่า x บวก y น้อยกว่าห้า ก็คือไม่ว่า x กับ y เนี่ย จะเป็นจำนวนจริงอ่ะอันนี้คือเป็นจำนวนจริง x เป็นจำนวนใดๆอ่ะ x ทั้งหมด y ทั้งหมด ซึ่งเป็นจำนวนจริงใดๆก็ตาม จะได้ว่าอ่าจะได้ว่า อ่าเมื่อ x x บวก y น้อยกว่าห้า อย่างนี้นะครับอืม จริงๆใช้อันนี้ก็ได้นะ แต่อันนี้มัน มันจะเหมาะกับคำนี้มากกว่ามั้ง อ่ะ มากกว่านะ จะได้ว่า ต่อไปข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบ มีจำนวนเต็ม x และจำนวนนับ y บางจำนวน ซึ่ง x ลบ y เท่ากับศูนย์ เขาบอกว่ามีจำนวนเต็ม x เต็ม x และนับ y บางจำนวน ซึ่ง x ลบ y เท่ากับศูนย์ ก็คือมีจำนวนเต็ม x มีก็คือ for some x และจำนวนนับ y บางจำนวนก็คือ for some y โดยที่อ่ะเขาบอกว่า x เป็นจำนวนเต็ม x เป็นสมาชิกของ i ใช่ไหมจำนวนเต็ม และ y เป็นสมาชิกของจำนวนนับจำนวนนับคือ n นะ ซึ่งซึ่งคือตัวนี้ x ลบ y เท่ากับศูนย์ อ่ะ อันนี้เราดูได้ว่า มี x มีจำนวนเต็ม x บางจำนวน และจำนวนนับ y จำนวนนับ y บางจำนวน ซึ่ง x ลบ y เท่ากับศูนย์ อ่า อันนี้คือการใช้ for all for some เบื้องต้นนะครับ